สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขฝาโลงดีเจโก เลขฝาโลงดีเจโก แจ๊คกุมารทอง ร่วมส่งสวรรค์ สังเกตเห็นเลขชัด เลขเด็ด เลขมงคล วิเคราะห์เลขฝาโลงศพดีเจโก ประจำคลื่น 106.5 กินเวฟลุ้นฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดนี้ 1 ธันวาคม 2566 จดแนวทางเลขฝาโลงศพดีเจโก ติน เรืองกิจรัตนกุล ดีเจอารมณ์ดี ประจำคลื่นกินเวฟ 106.5 หลังเกิดข่าวสลดประสบอุบัติเหตุ ตกจากดาดฟ้าชั้น 15 ของโรงแรมชื่อดังใจกลางกรุง ในซอยสุขุมวิท 20 เสียชีวิตในพื้นที่ของบ้านแพทย์โรงพยาบาลจุฬาที่มีรั้วติดกัน กระทั่งล่าสุดได้มีการกำหนดวันทำพิธีฌาปนกิจร่างของดีเจโกกินเวฟเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดปริวาสราชสงคราม โดยมีครอบครัวรวมถึงเพื่อนดีเจ แฟนคลับ และคนในวงการบันเทิง มาร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งนี้อดีตนักร้องแจ็คจิว หรือแจ็คกุมารทอง ได้ปรากฏตัวมาร่วมในงานฌาปนกิจศพเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเช่นกัน เผยบรรยากาศภายในงานระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังนำโลงศพ ซึ่งบรรจุร่างของดีเจโกเข้าสู่เตาเมรุ เพื่อประกอบพิธีกรรมฌาปนกิจตามศาสนา และยังถ่ายเห็นเลขฝาโลง เลขฐานโลงดีเจโก หลังจากทางเจ้าหน้าที่ยกลงจากเมรุอีกด้วย ดีเจโกเกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2530 ดีเจโกพลัดตกตึกเสียชีวิตวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 เลขอายุดีเจโก 36 ปี พิธีฌาปนกิจดีเจโก 21 พฤศจิกายน 2566 เลขฝาโลง เลขฐานโลงบรรจุร่างดีเจโก 51 ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก The Tiger ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ